มีนา
ค่ะ
มีนาจบที่โรงเรียนเชียงรายพิทยาคมรุ่นปี 2015 ใช่ไหม
ใช่ค่ะ พี่มีอะไรหรือเปล่าคะ
พอดีว่าพี่ลินเนี่ยเขาให้พี่ทำสกู๊ปแนะนำดารารุ่นใหม่อะจ้ะ ทีนี้พี่ก็ต้องไปหารูปในสมัยเรียนของเรากับเบส แต่แปลกมากเลยนะ พี่ดูในหนังสือรุ่นเล่มนี้ ไม่มีชื่อของมีนาเลยนะ
อ๋อ พอดีวันที่ถ่ายอะค่ะ หนูไม่สบาย ก็เลยไม่ได้ถ่ายไม่มีรูปหนูอะค่ะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
ค่ะ
ไม่เป็นไร แล้วก็รบกวนอีกเรื่องหนึ่งพอดีว่าพี่จะจัดทริปขึ้นเหนือกับเพื่อนๆน่ะ เราพอจะมีที่แนะนำ สถานที่ท่องเที่ยวสวยๆในเชียงรายไหม
ที่เชียงรายเหรอคะ หนูว่าพี่ยิ่งไป search ในอินเทอร์เน็ตน่าจะสะดวกกว่าค่ะ
อืม ที่วัดภูมินทร์เนี่ย เขาบอกว่าสวยมากเลยนะสวยจริงหรือเปล่าอ่ะ
สวยมากค่ะ ของจริงสวย สวยมากๆเลยค่ะ สวยกว่าในรูปอีกค่ะ เดี๋ยวหนูขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
วัดภูมินทร์อยู่น่านนะ ไม่ได้อยู่เชียงราย